โอ้ยเสียงหวานจังเลยขอบคุณครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทริปแรกของไอ้เจ้าดุดันบิ๊กไบค์ เอ เอ็กซ์ ห้าร้อย ที่เราจะขี่จากนนทบุรีไปลำปาง หกร้อย กิโล เพื่อไปดูงานประเพณีตีกลองปู่จา มารอดูกันนะครับว่าในทริปนี้การขับขี่ไอ้เจ้าดุดันจะเป็นยังไงบ้าง เราจะเติมค่าน้ำมันไปเท่าไหร่ และเรื่องราวระหว่างทางและปลายทางจะมีอะไรน่าสนใจไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไป ลุย
นี่ฮะทุกคนความเป็นบิ๊กไบค์นะฮะ รถมันใหญ่ก็ต้องขับขี่ปลอดภัยนะฮะก็ต้องแต่งตัวกันนิดนึงนะครับกว่าจะเสร็จนะฮะกว่าจะใส่เสื้อใส่ถุงมือนะครับแล้วก็หมวกกันน็อกนะฮะก็ประมาณนี้ฮะทุกคนขอต้อนรับนะครับทริปนี้เป็นทริปแรกเลยก็ว่าได้นะครับที่เราจะขี่น้องดุดันเที่ยวกันเป็นเรื่องเป็นราวนะทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยใกล้จะสองทุ่มแล้วฮะเราอยู่ที่บ้านที่นนทบุรีนะฮะทุกคนซึ่งบอลจะไปดูงานประเพณีอันหนึ่งของจังหวัดลำปางนะนั่นก็คือการตีกลองปู่จานะห่างจากที่นี่ฮะหกร้อยกิโลเมตรนะครับแต่เราเลือกออกกลางคืนนะเพราะว่าถนนจะได้โล่งหน่อยนะครับผมจะได้สร้างความปลอดภัยเพราะว่าบอลเนี่ยไปเรียนขับขี่ปลอดภัยมาเรียบร้อยแล้วทุกคนแต่เราก็ไม่ประมาทนะครับกลางคืนรถมันไม่เยอะนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ช่วยเสริมทักษะตัวเองนะครับในการขับขี่ให้คุ้นชินกับรถเรื่อยๆก่อนที่เราจะหวดแบบยาวๆไกลๆนะครับดังนั้นในทริปนี้นะครับก็จะเป็นทริปแรกเลยซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นนะนอกเหนือจากเราพร้อมนะครับรถของเราเนี่ยต้องใช้ถ่ายทำคลิปด้วยดังนั้นก็อุปกรณ์เพียบเลยทุกคนอันนี้ก็เป็นไม้นะฮะสำหรับไว้ติดกล้องนะครับสามหกศูนย์ด้านหน้าแล้วอันนี้นะครับก็ปลดกล้องด้านหน้ามาไว้ด้านหลังได้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหน้าเรานะฮะก็ยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับ Action Cam นะครับไว้บันทึกนะครับหรือว่านอกเหนือจากนั้นก็จะมีกล่องตรงนี้ฮะไว้ใส่กล้องอีกหนึ่งตัวนะครับเผื่อว่าจอดปุ๊บจะไม่ได้ต้องปลดเข้าปลดออกนะครับเราก็หยิบมานะฮะเซลฟี่นู่นนี่นั่นได้เลยนะครับถือว่ารถคันนี้ออกแบบมาให้ได้ถ่ายทำได้อย่างสะดวกนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวท้ายที่สุดนะครับไอ้ดุดันนะครับทริปแรกที่เราจะออกเดินทางกันมันจะสามารถถ่ายทอดเรื่องราวนะฮะระหว่างทางนะครับรวมทั้งปลายทางได้ดีแค่ไหนว่ากันแล้วไปฮะไปลุยกันดีกว่าครับสู่จังหวัดลำปางครับผมหกร้อยกิโลนี่ที่หมวกก็มีฮะมีกล้องอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับไว้เก็บภาพในระหว่างการขับขี่เน้นปลอดภัยฮะเราจะมาถือถ่ายเหมือนตอนใช้เว็บไม่ได้แล้วนะครับผมเราต้องเน้นปลอดภัยไว้ก่อนฮะรถมันใหญ่ดุดันสมชื่อ สวัสดีครับ เอาเก้าสิบห้าเต็มถังครับผมตอนนี้ลิตรเท่าไหร่ฮะเก้าสิบห้าเนี่ย สี่สิบเนาะ โอเคอ่ะ อัดอัดไปเต็มๆเลยนะ วันนี้เอารถใหญ่มาเลยครับผม โอ้ค่าน้ำมันน่าจะหลายตังค์อยู่
เยอะนะถังใหญ่ด้วย
<laughs> แต่ แต่เขาว่าไอ้คันนี้เนี่ยมันถือว่าประหยัดน้ำมันสุดแล้วในบรรดาทัวริงโอ้ โอ้ขออนุญาตนะฮะขอลงปั๊บโอ้ อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะเรายังไม่คุ้นชินนะครับผมกับการขี่บิ๊กไบค์เราก็ต้องถ่ายวิดีโอไปด้วยนะแต่ว่าอ่ะก็จะพยายามนะครับถ่ายทอดอ่าเรื่องราวระหว่างทางนะครับแล้วหลายๆคนอาจจะรู้ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยฮะระยะทางหกร้อยกิโลนะกับอ่าเจ้าเวฟบึกบึนเนี่ยเราทำประจำเลยว่ากี่กี่บาทกี่กิโลกี่บาทแต่อันเนี้ยจะเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะหวดไปลำปางหกร้อยโลมาดูกันว่าค่าน้ำมันเท่าไหร่แน่นอนว่าบิ๊กไบค์เนี่ยมันจะแพงกว่ารถเวฟอยู่แล้วฮะทุกคนแต่ว่าในที่ทราบมา เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อยเนี่ยถือว่าเป็นทัวริงที่ประหยัดน้ำมันที่สุดนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูประหยัดน้ำมันเท่าไหร่อันนี้นะฮะถังเต็มๆเขาได้สิบเจ็ดลิตรเลยทีเดียวทุกคนซึ่งตอนนี้ค่าน้ำมันนะฮะเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเนี่ยครับตกลิตรละสิบเจ็ดบาทนะฮะโอ้ร้อนเออมันเปิดหมวกแบบนี้ก็ได้เว้ย <laughs> เออเปิดได้ลืมปล่อยให้ร้อนอยู่ตั้งนานอ่าลิตรละสี่สิบบาทนะครับทุกคนซึ่งอ่าเบ็ดเสร็จเกือบเกือบเจ็ดร้อยนะครับมันเหลืออยู่ก้นถังด้วยเราตีไปเลยว่าหกร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับเต็มถังแรกนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับมาดูว่าถึงเมืองลำปางนะครับค่าน้ำมันเท่าไหร่ อ่ะอันนี้กี่บาทครับผมอ๋อห้าร้อยอ่าโอเคแสดงว่ามันยังเหลืออยู่แต่เราตีไปหกร้อยห้าสิบครับผม จุกเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ปั๊มใกล้บ้านนะทุกคนอ่ามาเติมบ่อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะปิดทำไมวะร้อนโคตรเปิดแบบนี้แหละอากาศถ่ายเทดี <laughs> สามทุ่มครับทุกคนตอนนี้เข้าเขตจังหวัดอยุธยาแล้วไปกันต่อ เช็ดโดทุกคนถึงอำเภอเมืองนครสวรรค์แล้วจ้าตอนนี้ห้าทุ่มครับผมโคตรสุดใช้เวลาสามชั่วโมงนะแต่โคตรเมื่อยเดี๋ยวไปหาเซเว่นพักยืดเส้นยืดสายก่อนแล้วกันครับผม
โอ้เมื่อย โอ้โหสภาพไม่รู้อบอ้าวกับอากาศหรืออบอ้าวกับชุดนะไปหาเครื่องดื่มเย็นๆกินแล้วก็พักสักแป๊บก่อนครับ แวะดื่มน้ำเย็นๆนะฮะพักตูดก่อนนะครับ feeling ต่างจากขี่รถเล็กโดยสิ้นเชิงเลยนะครับทุกคนเพราะว่าอันนี้ฮะคือไม่ได้หยุดพักเลยนะครับเราหวดรวดเดียวมานะสามชั่วโมงนะครับจากนนทบุรีจนมาถึงนครสวรรค์เนี่ยระยะทางประมาณ ส สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรเลยนะครับบิดคือมันมากนะครับแต่เราก็เน้นความปลอดภัยบิดในทางตรงโล่งๆนะครับผมซึ่งไม่ได้แวะเติมน้ำมันเพราะปกติเนี่ยฮะถ้าหากเป็นเว็บเนี่ยมันก็จะต้องเติมน้ำมันแต่ตอนนี้น้ำมันเพิ่งหมดไปแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอ่ะเอาเป็นว่าลำปางนะครับระยะทางยังเหลืออีกเกือบสี่ร้อยโลเลยทีเดียวทุกคนเดี๋ยวขอแวะพักและอีกอย่างหนึ่งทริปนี้เราไม่ได้ตูดเหล็กไปรวดเดียวนะครับอ่าแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือใกล้เข้าสู่เที่ยงคืนเข้าไปทุกทีแล้วอ่าเดี๋ยวจะดูนะครับว่าระหว่างทางนะครับง่วงมากไหมนะครับทางโค้งเยอะไหมเพราะว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยโค้งภูเขาเยอะมากนะครับค่ำคืนแบบนี้มันอันตรายนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่ออีกหน่อยนึงจะไปได้ถึงไหนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยหาที่พักแล้วก็ว่ากันใหม่ครับผมอันนี้เหมือนการวอร์มเครื่องนะครับจากนนทบุรีไปถึงอ่าเรื่อยๆตรงเนี้ยเจอแต่ทางตรงไม่ยากเท่าไหร่ครับผม ชวบอ่ะพักเสร็จแล้วก็ไปกันต่อครับผม รถมันใหญ่นะ <laughs> จะถอยจะออกทีมันก็จะลำบากหน่อย แต่ว่าถ้าหากมันขับเคลื่อนตัวไปแล้วมันก็จะคล่องตัว อีกสี่สิบกิโลเมตรถึงพิษณุโลกครับผม มาติดไฟแดงตรงแยกเข้าสู่ตัว เมืองพิจิตร พิชิตแดนชาละวัน พอดึกเราก็จะไม่ค่อยใช้ความเร็วเยอะนะเพราะว่าเริ่มง่วง <laughs> แต่จริงๆถนนโล่งทุกคนแต่ว่า พอสติไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะแผ่วความเร็วลงนะเพราะว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยเราก็จะยังมีสติพอที่เบรกทัน อ่ะเบิ้ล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  <laughs> ไปอะไปกันต่อ สี่สิบกิโลสู่พิษณุโลก ตีหนึ่งครับทุกคนตอนนี้เราเข้าสู่เขต เมืองพิษณุโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพิ่งผ่านมอนเรศวรมาเมื่อตะกี้นะฮะอ่ะไปหาที่พักกันดีกว่าครับทุกคน สวัสดีครับที่พักอ่าเป็นหลังก็มีใช่ไหมเป็นห้องใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมคะ
อ๋อเท่าไหร่ฮะคืนละ เป็นไงล่ะ คิดว่าไม่น่าจะเต็มสุดท้ายเต็มจ้า <laughs> สามร้อยห้าสิบอะนะเออแถมได้จอดถึงข้างหน้าห้องเลยอ่ะไม่เป็นไรฮะตึกก็ตึก <laughs> คืนละห้าร้อยบาทจริงๆไม่แพงหรอก อ่าเป็นตึกก็คงจะนอนสบายแหละแต่ว่าไอเราก็ขี้เกียจเดินขึ้นไง อ่ะข้อดีอีกอย่างหนึ่งทุกคนของไอ้เจ้าดุดันนะคือไม่ต้องขนของเยอะฮะทุกคนเพราะว่าปิ๊บข้างเขาใหญ่มากทุกคนแล้วเราก็เสริมปิ๊บบนนะครับดังนั้นเฉพาะปิ๊บบนนี่โอ้โหเนี่ยฮะทุกคนยังเหลือที่ว่างเยอะแยะนี่ขนาดยัดขนมห่อใหญ่ๆมาสองห่อนะเนี่ยประมาณนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวพักผ่อนนะฮะทุกคนวันนี้เราทำระยะทางได้อย่างที่บอกไปน่าจะประมาณสามร้อยแปดสิบกิโลพรุ่งนี้เนี่ยยังเหลืออีกประมาณสักสองร้อยยี่สิบนะครับเดี๋ยวขึ้นเขานะครับ โค้งไปโค้งมานะครับเราเน้นขับขี่ปลอดภัยยังไม่ห้าวที่จะหัวตูนเหล็กไปกลับนู่นนี่นั่นนะอันนั้นเดี๋ยวขอให้คุ้นชินกับรถคุ้นชินกับถนนก่อนเอาเป็นว่าราตรีสวัสดิ์เลยแล้วกันฮะเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับผมบ๊ายบายไปสู่ลำปางไปดูการตีกลองปู่จากัน <laughs> บ๊ายบาย ก็สวัสดีฮะตอนนี้ก็ จะสิบเอ็ดโมงแล้วทุกคนพักโรงแรมก็นอนกันอืดเลยนะจนแบบแทบไม่ได้สนใจนะว่าเราจะต้องขี่ขึ้นเขาข้ามดอยนะครับไปอีกประมาณสักสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรทุกคนสู่ตัวเมืองลำปางนะครับผมนอนกันสบายมากเลยทุกคนเมื่อคืนก็กว่าจะนอนก็ตีสอง เอ้าเฮ้ย เอ้า เฮ้ยอันนี้ฮะทุกคนไม้สำหรับเซลฟี่นะฮะไว้เก็บมุมด้านหลังเราอ่ะตายแล้ว ไม่รู้หลุดไปตอนไหนทุกคนหรือโดนลักไปหรือเปล่าไม่น่าจะได้โดนลักนะแต่ว่าน่าจะหลุดนะฮะแต่ว่ายังดีข้างหน้านะครับกล้องไม่หายนะกล้องยังอยู่นะครับผม อ่ะตามนี้ฮะก็อย่างที่เห็นแล้วครับมันก็เหมือนกับอ่าการมาขี่รถ test นะครับ test ทั้งตัวรถด้วยนะทั้งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการถ่ายทำนะครับแล้วก็ปรับสภาพเราให้คล่องตัวนะครับกับตัวรถแล้วก็รวมถึงการถ่ายวิดีโอด้วยอ่ะตามนี้ฮะเดี๋ยวระหว่างทางนะครับ แวะ เติมน้ำมันนะครับแล้วก็กินข้าวซึ่งน้ำมันตอนนี้กระพริบหนึ่งแล้วฮะคือเหลือขีดเดียวแบบกระพริบแล้วฮะทุกคนแต่ว่าเข้าใจว่าในถังเนี่ยมันสิบเจ็ดลิตรเนาะมันน่าจะเหลืออีกประมาณสัก สองหรือสามลิตรน่าจะไปต่อได้อีกพอสมควรถามว่ากินน้ำมันไหมแน่นอนนะก็จะกินน้ำมันกว่ารถเล็กอยู่แล้วละแต่ว่าเดี๋ยวอัตราการกินน้ำมันที่เราใช้ไปเท่าไหร่เดี๋ยวถึงลำปางจะสรุปให้นะฮะตอนนี้ออกเดินทางกันต่อครับอีกประมาณสองร้อยห้าสิบโล เติมน้ำมันครับผม เอาเก้าห้าอ่าสามร้อยห้าสิบบาท อ่าทุกคนเติมน้ำมันก่อนนะอ่าเมื่อวานเราเติมไปอ่าหกร้อยห้าสิบนะฮะตีไปเต็มถังนะครับแล้วก็ตอนนี้เหลือกระพริบแล้วอ่าก็เดี๋ยวเติมไปอีกสามร้อยห้าสิบเป็นพันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าถึงลำปางนะฮะจะกินน้ำมันขนาดไหนนะก็หวังว่าสามร้อยห้าสิบอาจจะไม่ต้องเติมซ้ำนะครับกับระยะทางอีกอ่าสองร้อยห้าสิบกิโลแต่ผมว่าอาจจะได้มีเติมอีกสักร้อยนึงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผม
เตรียมตัวขึ้นเขากันครับผม อ่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะข้ามเขานะจะได้ใช้ skill การเข้าโค้งนะฮะการใช้สายตานะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็สตินะฮะแล้วความเร็วไม่เร็วจนเกินไปนะครับแน่นอนอันนี้เราไม่ประมาทนะครับอ่ะเขาลูกแรกที่เราจะข้ามก็คือเขาขาดนั่นเองฮะอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ไปครับว่าแล้วก็ลุย วู้
Baby, I'll never want anyone new. I was on your bed when you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I need you.
จุดชมวิวเขาพึ่ง แต่เราไม่ได้แวะ ไปกันต่อเข้าสู่จังหวัดแพร่
Smiling like that, I could never resist it. Every moment is another chance. Loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair. Girl, when you're looking like that. Closer, closer, I'ma get closer to you.
มาฮะทุกคนนี่ฮะตอนนี้ข้างหน้าเราก็จะเป็นอ่าศาลหลักเมืองนะครับ อ่า โอ้ยนี่นี่นี่ทุกคนเขาอ่าสถานที่จัดงานพิธีนะฮะตีกลองโบราณนะครับ เดี๋ยวไปฮะจริงๆงานเขาจะเริ่มช่วงค่ำนะครับ ทุกคนนี่ฮะขี่มาหกร้อยกว่าโลนะครับ เพื่อมาดูงานประเพณีเก่าแก่นะฮะของจังหวัดลำปาง โอ้ยถึงแล้ว
ทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศนะครับงานสลุงหลวงกองใหญ่ปีใหม่เมืองนะฮะทุกคนซึ่งอยู่บริเวณศาลเนี่ยฮะหลักเมืองของใจกลางเมืองลำปางเลยทุกคนซึ่งตรงนี้นะฮะเราหวดมาหกร้อยกว่ากิโลนะครับเพื่อมาร่วมงานประเพณีครั้งยิ่งใหญ่นะครับประจำปีของชาวจังหวัดลำปางนะนั่นก็คืองานประเพณีตีกองปู่จานะครับผมซึ่งจะจัดนะฮะทุกๆเดือนเมษายนแล้วจัดต่อเนื่องกันมาถึงยี่สิบปีแล้วนะฮะเป็นการอนุรักษ์นะฮะกองโบราณของชาวจังหวัดลำปางนะครับที่เห็นอยู่นั่นแหละฮะกองขนาดใหญ่นะครับที่ดูมีเอกลักษณ์นะฮะเพื่อสืบสานงานประเพณีแล้วก็อนุรักษ์ไว้นะครับก็การแข่งขันนะครับจะมีขึ้นในช่วงค่ำคืนนี้นะครับตอนนี้ก็มาตีนะครับบรรเลงให้กับผู้ชมได้ดูนะครับก็ลักษณะเด่นนะฮะอย่างที่เห็นนะครับนอกจากกลองที่ใหญ่และมีเอกลักษณ์นะครับก็จะมีท่วงท่าลีลานะครับของนักตีกลองนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวบรรยากาศงานจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ขอพักนะครับให้หายร้อนก่อนแล้วกันนะไปอุดหนุนนะครับเครื่องดื่มแล้วเดี๋ยวมาดูกันฮะตอนนี้เขาก็วอร์มกันไปก่อนแล้วฮะโอ้โหเสียงมันคึกคักคึกคักคึกคักมากเลยทุกคน ขายสินค้าพื้นเมืองนะทุกคนนี่ฮะดูเสื้อผ้านะครับ เอกลักษณ์นะฮะลวดลายสีสันสวยมากนะฮะคุมโทนชมพู <laughs> สวัสดีครับอ่านี่อำเภอเถินนะฮะก็เป็นสินค้าที่อยู่ในจังหวัดนั่นแหละครับผมขอบคุณมากนะครับ โอ้ทุกคนน้ำลำไยฮะทุกคนลำไยแบบอย่างเยอะนะครับไปฮะเดี๋ยวไปเดินชมงานกันต่อครับผมโอ้แต่งตัวรอกันเลยนะเนี่ย นี่เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเข้ารอบหรือเปล่าใช่ไหม โอ้เนี่ยฮะแต่งตัวกันมาแบบจัดเต็ม
ชาวลำปางยินดีต้อนรับ
โอ้ยเสียงหวานจังเลยขอบคุณครับ
เล่นนะใส่ใส่ครับผมใครสนใจกับมาก็ได้ตัว
ได้ของกินมาแล้วฮะ อืม
แอปเข้าทางไหนเนอะใส่ไปโอ้แอนดูขอบคุณจังนะครับกาแฟบ้านใช่ไหม
โอ้ยร้อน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  อืม ยี่สิบบาท อย่างอร่อย
ขอบคุณจังนะครับกาแฟบ้านสัตว์วังก็มาจากอำเภอวังเหนือครับวันนี้พี่บอ
คุ้มด้วย โอ้ยกินอิ่มนะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาว่างนะครับเพื่อที่ให้กรรมการนะครับเขาได้ทำการคัดเลือกนะครับผู้ชนะห้าทีมสุดท้ายนะครับจากทั้งหมดสิบสามทีมซึ่งในแต่ละทีมนะครับที่มาร่วมแข่งขันตีกลองปู่จาเนี่ยฮะก็มาจากตัวแทนนะครับหนึ่งอำเภอนะครับต่อหนึ่งทีมนะครับในจังหวัดลำปางเนี่ยก็มีอยู่สิบสามอำเภอด้วยกันนะฮะก็นั่นแหละครับที่เราเห็นกลองใหญ่ๆนะครับที่สวยงามนะครับมีลักษณะนะฮะของลิ่มไม้นะครับที่สอดเข้าไปนะครับเพื่อยึดกับหนังสัตว์นะครับให้มันตึงนะครับตัวกลองก็ใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวนะทำให้เกิดเสียงดังกังวานทุ้มนะครับในอดีตชาวบ้านนะครับก็จะใช้กลองใบใหญ่ๆเนี่ยเสียงดังๆเนี่ยครับในการตีนะครับเรียกชุมนุมนะโดยส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ที่วัดนะครับเวลาผู้นำหมู่บ้านจะเรียกชุมนุมเรียกประชุมก็จะใช้กลองปูจาเนี่ยตีปัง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 นะแต่ในอดีตนะครับการหาท่อนไม้ท่อนใหญ่ๆนะขุดให้เป็นโพรงนะครับทำเป็นกลองเนี่ยมันหาไม่ยากทุกคนแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยการจะหาท่อนไม้ใหญ่ๆก็ยากการจะไปซื้อก็แพงนะแต่ว่าประเพณีก็ต้องมีกลองยังก็ต้องใช้อยู่นะครับดังนั้นชาวบ้านก็เลยไปหาวัสดุทดแทนนะครับที่จะทำให้มีเสียงที่ดังกังวานนะครับและสุดท้ายก็สวยงามเหมือนกันนะก็เลยไปค้นพบว่าถังน้ำมันนี่แหละฮะถังน้ำมันใหญ่ๆเลยทุกคนเป็นวัสดุที่สามารถทดแทนได้ทีนี้เนี่ยทาง โอ อาร์ เขาก็ทราบถึงจุดนี้นะเขาก็อยากช่วยอนุรักษ์นะครับกลองปู่จาให้มันคงอยู่ยาวนานนะครับทาง โอ อาร์ ก็เลยสนับสนุนนะฮะถังน้ำมันนะครับเยอะๆเลยนะครับเป็นร้อยถังเลยนะครับบริจาคให้กับกลุ่มชาวบ้านนะครับและไม่แค่นั้นนะครับก็ยังบริจาคเงินทุนเพื่อสนับสนุนนะครับในการช่วยสานต่ออนุรักษ์กลองปู่จาให้มีความคงอยู่ยาวนานนะฮะก็คือสนับสนุนเงินทุนนะครับในการประดิษฐ์กลองเพราะว่ากลองเนี่ยฮะพอได้ถังน้ำมันมาแล้วเขาจะต้องไปหาไม้นะครับเป็นซี่ซี่ซี่มาตีล้อมนะฮะกลองปู่จานะครับแล้วสลักให้สวยงามให้ปราณีตไหนจะเรื่องลิ่มไม้ไหนจะเรื่องหนังสัตว์อีกนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยสนับสนุนเงินทุนนะครับจนได้กลองใหญ่ๆสวยงามเสียงเพราะๆนะและไม่แค่นั้นฮะทาง โอ อาร์ เขาก็ยังสนับสนุนนะครับให้เงินทุนนะครับกับเยาวชนเพื่อไปออกค่ายนะครับฝึกในการตีกลองนะครับให้มาแข่งขันนะเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นซึ่ง โอ อาร์ เนี่ยครับเขาก็สนับสนุนนะฮะกิจกรรมงานประเพณีตีกลองปู่จาเนี่ยในทุกๆปีเลยนะฮะตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะสวยงามนะครับมีทั้ง น้องๆผู้หญิงนะครับมารำอ่อนช้อยนะครับน้องผู้ชายก็มีทั้งโอ้ควงดาบนะครับรำกระบี่กระบองหมัดมวยนะสุดยอดมากแล้วอีกทีมหนึ่งเนาะก็ตีกลองปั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 งนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าห้าทีมสุดท้ายนะครับที่ได้เข้ารอบนะจากสิบสามทีมนะครับฝีไม้ลายมือจะเด็ดแค่ไหนนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะตอนหนึ่งทุ่มตอนนี้ก็ขอนั่งดื่มด่ำบรรยากาศนะครับชมท้องฟ้าอีกอย่างหนึ่งแอบหลบ เอฟ ซี ด้วยทุกคนโอ้เยอะมากนะคิดดูมาจากสิบสามอำเภอสิบสามโรงเรียนวัยรุ่นมาถึงพี่ไปกันต่อพี่ไปกันต่อถ่ายรูปหน่อยอ่าเราก็ได้ถ่ายกันไปนะแต่ว่าไม่ไหวฮะหมดพลังนะครับผมเยอะมากๆนะน้องๆทุกคนก็น่ารักนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะอาหารการกินก็เยอะแยะของขายก็มากมายนะครับดังนั้นเดี๋ยว ขอนั่งพักนะครับดื่มด่ำบรรยากาศแล้วเดี๋ยวประมาณหนึ่งทุ่มนะครับไปดูการแข่งขันรอบสุดท้ายกันครับผม
สาม
มาครับพิธีเปิด
สอง หนึ่ง
เย่โอ้เย่อยู่คนเดียวเลย ว้า
และนี่ก็คือสัญลักษณ์นะคะของการเปิดการแข่งขันตีก๋องปู่จานครลำปางค่ะ
ว ว้าว พิธีเปิดทุกคน เดี๋ยวมาดูเขาแข่งกัน
ก็นี่แหละฮะก๋องปู่จาเสียงแห่งวิถีชนล้านนาอันเลือนลางที่ถูกปลุกชีพให้ดังกึกก้องกังวานขึ้นอีกครั้งณที่นี่ฮะแผ่นดินนครลำปางในงานสลุงหลวงกลองใหญ่ปีใหม่เมืองและถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาสุดไม่ได้ที่ผู้ชนะเนี่ยฮะจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถือเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตมากครับ
เนี่ยฮะทุกคนเสียงกลองดังกังวานนะของทีมที่สี่นะครับซึ่งจริงๆจากกำหนดการนะมีแค่ห้าทีมเท่านั้นนะฮะที่จะมาชิงแต่ว่าช่วงเย็นนะฮะน้องๆแต่ละทีมคือสุดยอดนะครับเขาก็เลยเพิ่มเป็นเจ็ดทีมนะฮะเนี่ยก็ยังแข่งกันต่อนะแต่ว่าใช้ระยะเวลาก็ค่อนข้างพอสมควรนะซึ่งเราไม่สามารถดูได้จนจบนะครับยังไงถ้าใครอยากดูแบบละเอียดเนี่ยเข้าไปติดตามดูได้ในเพจงานสลุงหลวงณลำปางนะครับหรือว่าเพจต่างๆของลำปางนะอันนี้ได้ดูแบบละเอียดเลยนะครับเป็นงานประจำปีรู้สึกดีใจมากครับทุกคนที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในมาสัมผัสงานที่นี่และได้ถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูนะแต่จากนี้ไปฮะบอลต้องไปยังตัวเมืองเชียงใหม่นะไปยังจอมทองนะครับอำเภอที่อยู่ตีนดอยอินทนนท์นะครับเพราะว่าเราจะทำภารกิจทุกคนหวดตูนเหล็กคลิปนี้เราไม่ได้หวดตูนเหล็กเราพักวันหนึ่งแต่ในคลิปหน้าทุกคนเราจะพาไอ้เจ้าดุดันนะฮะหวดแบบวันเดียวรวดเดียวระยะทางน่าจะเกือบเจ็ดร้อยกิโลเลยจากจุดสูงสุดนะครับของประเทศไทยณดอยอินทนนท์นะฮะกลับนนทบุรีไว้เดี๋ยวมาลุ้นดูนะฮะว่าค่าน้ำมันจะเท่าไหร่แล้วหวดแบบยาวๆวันเดียวเนี่ยฮะจะใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงแต่สำหรับทริปนี้นะฮะค่าน้ำมันประมาณหกร้อยสามสิบกิโลเมตรนะฮะไอ้เจ้าดุดันนะครับกินไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะทุกคนอันนี้ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะในสายทัวริงนะครับตกแล้วเฉลี่ยเนี่ยหนึ่งกิโลนะครับโดนไปประมาณหนึ่งบาทกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะอ่ะยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะฮะใครใช้รถบิ๊กไบค์ค่าน้ำมันอะไรเท่าไหร่นะครับอ่ะขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณกลุ่ม OR ด้วยนะที่สนับสนุนนะครับกิจกรรมนะครับงานดีๆสืบสานประเพณีกองปูจานะครับแล้วก็มีการให้เยาวชนทั้งหลายนะครับไปเรียนรู้ไปอบรมนะครับไปเข้าค่ายฝึกนะครับจนกลายเป็นจังหวะตีกลองแบบมันๆให้พวกเราได้ดูกันนะครับอ่ะไว้เจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้าเราจะพาไอ้เจ้าดุดันไปลุยส่วนตอนนี้ไม่ได้ถ่ายแล้วครับเพราะว่าเพิ่งมาขี่นะไอ้กล้องตรงนี้ฮะเรายังไม่รู้จังหวะอัดเซมเมมเต็มเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตลุย